ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกดร.ยุ้ยได้เล่าให้เราฟังถึงงานวิจัยทางการแพทย์ของสารสกัดไลโคปีนนะคะในมะเขือเทศกับต่อมลูกหมากใน คุณผู้ชายซึ่ง เป็นเรื่องของสุภาพบุรุษนะคะทีนี้ในคุณผู้หญิงค่ะสุภาพสตรีเนี่ยมีงานวิจัยของไลโคปีนกับเรื่องราวในสุขภาพของผู้หญิงบ้างไหมคะคุณยุ้ยคะ
มีงานวิจัยที่น่าสนใจหลายชิ้นค่ะ ถึงผลของการกินไลโคปีนในการป้องกันแล้วก็ ร่วมบำบัดมะเร็งเต้านมค่ะ มีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นงานวิจัยในจานเพาะเซลล์ค่ะตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Pharmacogenomics ปี 2006 ค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ตัดเอาเซลล์มะเร็งเต้านมมาเพาะเลี้ยงในจานเพาะเซลล์ จากนั้นก็ใส่ไลโคปีนเข้าไป พบว่ามีการซ่อมแซมตัวเองของ DNA ของเซลล์มะเร็งเต้านม แล้วก็ทำให้เซลล์มะเร็งเต้านมเนี่ยแบ่งตัวช้าลงค่ะ แล้วก็เพิ่มการฝ่อตายไปเองของเซลล์มะเร็งเต้านมที่เรียกว่า apoptosis
Apoptosis เป็นกลไก การฆ่าตัวตายไปเองของเซลล์มะเร็งในร่างกายของเราซึ่งมันเขาเรียกเซลล์ผิดปกตินะคะ
ใช่
apoptosis เนี่ยทีนี้กลไกตรงนี้มันเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายเราซึ่งมันมีอยู่โดยปกติอยู่แล้วนะคะเพื่อให้เป็นการป้องกันร่างกายจากมะเร็งในคนที่มีสุขภาพดีมันก็จะมีกลไกปกติแบบนี้เพื่อช่วยเหลือกันค่ะทีนี้มีงานวิจัยอะไรที่ พูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมคะดร.คะ
มีงานวิจัยในหนูทดลองค่ะว่าหนูทดลองที่กินไลโคปีนเนี่ยจะมีอนุมูลอิสระในเนื้อเยื่อเต้านมลดลง แล้วก็ยังไปเพิ่มปริมาณเอนไซม์ธรรมชาติ ที่ทำหน้าที่ในการกำจัดอนุมูลอิสระในเซลล์มะเร็งเต้านมอีกค่ะ อันนี้ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Molecular Cell Biochem ปี 2008 ค่ะ ไม่เท่านั้นพี่เปิ้ล
ค่ะ
ข่าวดีสำหรับสุภาพสตรี
ค่ะ
มีงานวิจัยว่าไลโคปีนลดโอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ เขาพบว่าในการเจาะเลือดแล้วพบว่าในผู้หญิงที่มีความเข้มข้นของไลโคปีนเกิน 56% เนี่ยจะมีโอกาสน้อยลงค่ะในการติดเชื้อ ที่เขา ฉีดวัคซีนกันอะ
อืม
คือ Human Papilloma Virus ค่ะซึ่งนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งปากมดลูก อันนี้ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Cancer Epidermal Biomarker Prevention ปี 2002
อื
คือถ้ามีไลโคปีนในเลือดสูงเนี่ย
ม
โอกาสที่แบบ ลดโอกาสการติดเชื้อตัวนี้
ค่ะดีจังเลยอะค่ะเพราะว่ามีช่วยทั้งในคุณผู้ชายนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันบ่อยมากในช่วงอายุหนึ่งก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะคะและในคุณผู้หญิงสุภาพสตรีก็จะมีปัญหาเรื่องมะเร็งเต้านมกันอยู่ตลอด
และมะเร็งปากมดลูก
และมะเร็งปากมดลูกนะคะและมีตัวนี้มาช่วยได้มาดูแลกันได้เนี่ยก็เป็นข่าวดีค่ะน่าตื่นเต้นเชียวแต่ทีนี้เนี่ย พี่ยังอยากทราบเรื่องอื่นต่อด้วยค่ะคือเรื่องของผิวพรรณ เราก็อยากจะให้ผิวพรรณดีและโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะก็อยากรู้เรื่องอะค่ะว่าไลโคปีนช่วยได้ไหมคะ
ไลโคปีนไปยับยั้งการเปลี่ยนของฮอร์โมนเพศชายที่ชื่อเทสโทสเตอโรนไปเป็น DHT ซึ่งทำให้ผมร่วง หน้ามันรูขุมขนกว้างแล้วก็เป็นสิวค่ะเพราะฉะนั้นการกินไลโคปีนเนี่ยจะทำให้รูขุมขนเล็กลงหน้ามันน้อยลงสิวลดลงแล้วก็ตัวไลโคปีนเองเนี่ยมันเป็นสารกันแดดแบบกินนะเขาเรียกว่า internal sunscreen คือกินแล้วให้ผลในทางกันแดดมีค่า SPF เท่ากับ4ค่ะคือทำให้ผิวเราต้านแดดได้ถึง4เท่าของผิวเปลือยอันนี้ก็คือผลด้านผิวพรรณที่พี่เปิ้ลถาม
อืมค่ะฟังแล้วดีจังเลยนะคะเรื่องราวของคุณสมบัติต่างๆที่นี่มาถึงสูตรนี้ค่ะ Grape Seed Extract Plus Tomato Extract นะคะตัวนี้สารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดมะเขือเทศของไทยทำตัวนี้เลยนะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของเส้นเลือดในสมองป้องกันเส้นเลือดตีบแตกตันนะคะเมล็ดองุ่นยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีทำให้ลดเลือนฝ้ารอยด่างดำหมองคล้ำต่างๆค่ะถ้าใครมีฝ้าเนี่ยคุณยุ้ยจะแนะนำยังไงถามเผื่อคุณผู้ชมค่ะ
ยุ้ยจะแนะนำตามขนาดงานวิจัยค่ะมีงานวิจัยในประเทศจีนน่ะร่วมกับโรงพยาบาลคู่ขนานในฝรั่งเศส เอาคนมาที่เป็นฝ้ามากินเมล็ดองุ่น75มิลลิกรัมต่อวันค่ะพบว่า 80% ของอาสาสมัครมีฝ้าลดลงและบริเวณที่เป็นฝ้าก็แคบลง
อ๋อค่ะ
เขาใช้75มิลลิกรัมต่อวันเท่ากับ Grape Seed plus Tomato Extract ของไทยทำ2แคปซูลต่อวันค่ะ
เท่ากับตัวนี้2แคปซูลนะคะ
เนาะ ใช่ถ้าขนาดตามงานวิจัย2แคปซูลเป็น120 มิลลิกรัม
ตามงานวิจัยค่ะแต่ถ้า
แต่ว่างานวิจัยใช้75อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วยุ้ยคิดว่าในเรื่องฝ้าเวลาเรากินให้มันจางแล้วก็แคบลง เราต้องทาด้วย
อืมค่ะขอบคุณค่ะพี่อยากจะแนะนำตัวอื่นต่อนะคะคือไทยทำเรามีเวชสำอางสูตรเลือนฝ้านะคะลดเลือนฝ้าหน้าใสชื่อ
ค่ะ ตัวทา
Melasma Spot Correction Melasma ตัวนี้เลยเล็กๆพริกขี้หนูนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นครีมที่ลดเลือนฝ้าและรอยด่างดำต่างๆทั้งจากธรรมชาติแล้วก็รอยดำทั้งจากสารเคมีรวมทั้งการที่ไปทำเลเซอร์ต่างๆมันก็เป็น Emulgel อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ง่ายได้แต่เราทาเฉพาะตรงส่วนที่เราต้องการนะคะ ตรงไหนเรามีจุด ตรงไหนเรามีรอยด่างดำนะคะ ตรงนี้ใช้ได้เลยค่ะ จะเป็นสิวแกะหรือทำเลเซอร์มาแล้วมีแผลเราใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะค่ะเมลาสมา
แผลถลอกดำๆก็ใช้ได้
แผลถลอกดำๆก็ใช้ได้นะคะคือ
ใช่แผลถลอกแบบยุงกัดดำๆเกาอะไรเงี้ย
เกิดอุบัติเหตุไปโดนอะไรมาแล้วมันเป็นแผลเป็นอีกนี่ตัวนี้ก็ได้ Melasma Spot Collection
ค่ะ
ที่มีสารสกัดจากเปลือกปอสา วอลเซเรีย
ใช่
white mustard ใบบัวบก ลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวช่วยให้ผิวขาวใสกระจ่างขึ้นนะคะ และผิวก็จะแข็งแรงขึ้น สารสกัดจากใบบัวบกก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง โอ้มันมีหลายสารมากเลยค่ะ แล้วก็ไฮยาลูโรนิก อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ไม่ก่อให้เกิดสิว สามารถทาเฉพาะจุดที่เป็นฝ้าได้ หรือทาทั้งหน้าก็ได้ค่ะ แต่เพียงแต่ทาทั้งหน้าความรู้สึกก็คือแบบจะหมดเร็ว แต่มันสวยเร็วด้วย ขอโทษทีมันแบบไม่ได้อยากจะคุยเวอร์วังอลังการ แต่มันทำให้กระจ่างขึ้นจริง ๆ นะคะ กระจ่างใส นอกจากนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์กันแดดที่ผสมโคคิวเทนลดเลือนริ้วรอยได้แบบนี่ อันนี้อิมาเจลอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ อยากโชว์ค่ะ เพราะว่าตัวนี้อ่อนนุ่มกับผิวจริงๆนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีทีเดียวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ แต่ว่าถ้าจะออกกำลังเราก็มีสูตรที่แบบ ใช้แล้วนี่ค่ะ SPF 50 เลย ใช้แล้วออกไปเล่นกีฬาได้สู้แดดได้สบายสบาย แถมเป็นรองพื้นได้ด้วยอีกนะคะ ลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยเช่นกันค่ะทำให้หน้าใสและป้องกันได้ดียิ่งขึ้นกับแดดแรงๆมากๆนะคะ เราก็มีความต่างกัน แต่ถ้าเราทำงานอยู่ข้างในไม่ได้ออกไปสู้ที่ไหนตัวนี้อิลมาเจลก็ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากเลยนะคะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันนะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:45 น.ที่ JKN 18 Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกๆท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ